เพื่อปิดให้สถานการณ์ มัน ทุเลาลงนะ ในในทุกๆทุกด้าน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มเปิดวันที่สามสิบเราก็เริ่มเปิดให้เรือทยอยได้เข้าบ้าง แต่เราก็จะมีมาตรการที่ป้องกัน กล่าวคือเราจะตรวจ เอ ที เค ทุกลำที่เข้า ส่วนเรือลำไหนที่ จอดอยู่นานๆแล้วมีความประสงค์จะออก เราก็จะตรวจ เอ ที เค ทุกลำเช่นเดียวกัน นะครับแต่ตอนนี้สถานการณ์มันก็เริ่มเรือเริ่มทยอยเข้ากันได้บ้างแล้วแต่ส่วนเรื่องการคัดปลาคัดอะไรถ้าเราจะดูเป็นเคสๆไป ถ้าลำไหน ที่มีปลาที่คัดหน้าท่าเยอะเราก็จะให้ขนออกไปคัดด้านด้านด้านนอกกันครับแต่เราก็เริ่มทยอยให้เข้าได้บ้างแล้วแล้วเราก็จะตรวจ เอ ที เค ด้วยความรัดกุมนะครับโดยทั้ง เราก็ให้เจ้าหน้าที่อพปรมาตรวจเป็นสักขีพยาน เราก็ได้เริ่มตรวจไปตั้งแต่วันที่ ตั้งก็เริ่มเปิดเรือนะฮะเปิดท่าวันที่สามสิบอ่ะเราก็ตรวจมาทุกครั้งเรือที่เข้าที่ออกเราก็ตรวจมาโดยตลอด